งั้น งั้นขอถามมาในช่วงโควิดย้อนกลับไปอะนะคะ ตอนนั้นเนี่ยมันมีวิกฤต เข้าใจว่าที่อเมริกาก็น่าจะมีวิกฤต ตอนนั้นสภาพมันเป็นยังไงบ้างคะ อยากจะให้ลองเล่าให้ฟังนิดนึงว่า ตอนที่รู้จักกับโควิดใหม่ๆเลยอะ
ก็ล็อกดาวน์ค่อนข้างรุนแรง
เอ่อเป็นแบบไหน
ก็ปิดเยอะ เอ่อ ปิดน่าจะเหมือนเมืองไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตอนช่วงมีนาปีที่แล้วประมาณ
ล็อกดาวน์แล้วก็ล็อกดาวน์ค่ะ
แล้วก็ล็อกดาวน์
ใช่ใช่คือก็ห้าอาทิตย์ประมาณห้าอาทิตย์
อืม ค่ะ
คือก็ปิดแบบให้ออกไปแค่วิ่งข้างนอกได้ หรือไปแค่ซื้ออาหารกลับบ้านคือเราก็อยู่บ้านทุกวันไปออกไปอาทิตย์ละวันอะไรเงี้ยเพื่อซื้อของ
อาหาร อืม แล้ว ร รายได้อะคะ ราย
ก็ไม่มี
ไม่มี คือตัวเราไม่มีรายได้
ใช่ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยในวงการที่เป็นทำหนังทีวีเนี่ย คือเขาก็ปิดไปหมดเลย คือทุกคนหยุด
ฮอลลีวูดปิด ใช่ไหมคะในแถบอืม
ใช่ใช่ทุกคนหยุดหมดโดยปกติแล้วเนี่ย อย่างคนอเมริกันเขาจะเวลาไม่มีรายได้ หรือช่วงระหว่างรอยต่อจากงานเนี่ย เขาจะมีประกันคล้ายๆประกันสังคม ก็จ่ายให้อาทิตย์ละประมาณ หกร้อย เหรียญอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ ช่วยในช่วงนั้น แต่ว่าก็แล้วแต่ถ้าเกิดคนถูก
อืม
production ปิด เช่น production นี้ต้องปิดเพราะว่าโควิด
อืม
production เขาก็จะต้องมีเงินช่วยสักประมาณแล้วแต่การดีลของเขาว่าจะอาจจะแบบสองอาทิตย์หรือสี่อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ แต่เราเราไม่ใช่คนของเอ่อไม่ใช่ citizen ที่นั่น เราก็คืออยู่ด้วยเงินส่วนตัว
แปลว่า ห้า เดือนที่ปิดก็ต้องดูแลตัวเอง
ใช่ ใช่ใช่
ไป แต่ว่าประชากรของเขาก็ได้เงินช่วย
อือฮึ ใช่
และสหภาพอะคะ
เขาก็เขาก็ช่วยในระดับหนึ่งคือช่วยในสามารถคนที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าใครที่ยังอยู่ช่วยตัวเองได้ช่วง ห้าหก เดือนก็
อืม
ดูไปก่อนไม่ต้องแจ้งอืม
ใช่ใช่ใช่ แต่จริงๆ เพราะว่าวีซ่านี้เนี่ย คือช่วงที่หยุดงานอย่างนั้นน่ะ
อืม
มันต้องกลับมาเมืองไทย
ค่ะ
เป็นวีซ่าที่เราไม่สามารถหยุดทำงานได้เลย
อืม
ในเทคนิคแล้วเนี่ย
ค่ะ แสดงว่าคุณกวางในช่วงนั้นก็คือกลับ
ไม่ได้ไม่ได้กลับ
ไม่กลับ
ไม่ได้กลับ ก็อยู่ที่นั่น คือมันตอนนั้นมันบินไม่ได้ด้วย มันอะไรไม่ได้ด้วยอืม
อา
เราได้ยินมาว่าคนอเมริกาไม่ชอบใส่หน้ากากอนามัย
ใช่ใช่
อืม
และช่วงนั้นต้องทำยังไงอะคะ
ก็มันเป็นการบริหารของแต่ละรัฐเนาะ
ค่ะ
ตอนช่วงนั้นประธานาธิบดีเขาก็ไม่ได้รณรงค์ให้ใส่หน้ากากหรืออะไร ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรที่ชัดเจน แต่ว่าการบริหารของแต่ละรัฐเนี่ยโชคดีที่ว่าผู้ว่าที่นิวยอร์กเนี่ยเขาค่อนข้างแบบออกมาให้ความรู้อะคล้ายๆ fact ว่า
อืม
ทำไมถึงต้องใส่หน้ากาก แล้วก็ทุกวันเขาก็จะออกมาประมาณแบบ สิบห้านาที สามสิบ นาทีออกทีวีอ่ะ คือคนล็อกดาวน์อยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรแล้วได้แต่ fake news ตลอดเวลา ก็คือมานั่งฟังคนเนี้ยทุกเช้าว่าวันนี้ตรวจไปกี่คน
ค่ะ
เอ่อ ใครติดติดไปกี่คนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วทำไมถึงต้องใส่หน้ากาก คือเขาก็เขาก็พูดว่าเทคนิคของเขาคือมันยากในการที่จะเชิญชวนคนให้มาใส่หน้ากาก แต่ว่าเขาก็พูดว่าอเมริกา เอ่อ ที่นิวยอร์กเนี่ยมันเป็นที่แออัดพอสมควร บ้านเล็ก คนอยู่รวมกันหลายคนการใส่หน้ากากเนี่ยมันไม่ใช่ป้องกันตัวเอง
อืม
แต่ว่ามันคือป้องกันคนข้างๆเราด้วย มันก็เลยเหมือนคล้ายๆใช้ความเป็น community เนี่ยคอยสื่อสารออกมาให้ให้ทุกคนร่วมมือกัน
แล้วได้ผลไหมคะ
ก็คิดว่าค่อนข้างได้ผลนะคะ คือตอนนี้มันก็ยังติดเยอะอยู่
อืม
แต่ว่าออกไปข้างนอกเนี่ย คือคนก็ใส่ใส่หน้ากากกัน อืม คือไม่ใส่ก็โดนมองนิดนึง
ตรงนี้เราล็อกดาวน์ นิวยอร์กล็อกดาวน์ ห้าถึงหก เดือน ถูกไหมคะ พอ พอจากนั้นก็เปิดทำงาน
คือคนเนี่ยยังมีทำงานอยู่บ้านอยู่แล้ว แต่ว่าหมายถึงว่าในวงการที่เราทำงานเนี่ย
ค่ะ
ก็คือล็อกประมาณห้าเดือนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เริ่มกลับไปทำงาน
ตอนนั้นฉีดวัคซีนนะคะ พอกลับไปทำงานยังไม่ฉีดวัคซีน
ยังยังไม่ได้ฉีด คือตอนนั้นยังวัคซีนยังไม่ออก แต่ว่าคือเหมือนเขาเริ่มรู้แล้วว่าจะดีลกับโควิดยังไง
ค่ะ อืม
ก็เลยเอ่อ production ก็เริ่มเปิดกลับมาทำงาน เขาก็จะมีทีมโควิดเนาะ อีกทีมหนึ่งขึ้นมาเลย
ค่ะ
เพื่อคอยให้ข้อมูลเรื่องโควิด เราต้อง test ทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์เขาจะเป็น test ให้ที่บริษัท แล้วก็ก่อนจะเข้าเริ่มงานเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมี care package มีหน้ากากอนามัย มีเจลล้างมือ แล้วก็มีประหลอดวัดไข้ ทุกวันเราก็ต้องวัดไข้ แล้วก็เอ่อคล้ายๆเหมือนส่งข้อมูลไปว่าเราไม่มีอาการอะไร
อืม
แล้วถึงจะเข้าทำงานได้ ใครที่สามารถทำงานอยู่บ้านได้เขาก็ให้ทำงาน แต่ว่าบางทีคนต้องออกไปเจอ ไปทำงานข้างนอกหรือไปวัด site อะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องออกไปข้างนอก คือก็ต้องไปทำงานที่ที่ต้องเจอกับคนอื่นทั่วไป ทีมโควิดเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างทีมใหญ่เป็นสิบคนเลย มีหมอมีพยาบาล แล้วก็มีผู้ช่วย production ผู้ช่วย production ก็จะคอยมาให้ข้อมูลความรู้เราว่าเราควรทำตัวยังไงในการทำงานร่วมกับคนหมู่มาก เพราะว่า production เนี่ยเวลาทำงานมันคนทีมมันเยอะ แล้วก็เขาก็จะคอยเช็ดเอ่อลูกบิดประตูหรือเครื่องถ่ายเอกสารเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คืออะไรที่เราต้องจับเยอะๆอะก็คือเขาจะมาคอยเช็ดตลอดเวลาทุกชั่วโมง
แปลว่าในทุก production ถ้าจะทำงานต้องมีทีมโควิดอีกหนึ่งทีม
ใช่ใช่
ที่คอยจัดการเรื่องการวัดไข้อุณหภูมิการทำความสะอาดทั้งหมดการให้หน้ากากอนามัย
อือฮึ อือฮึ ให้ข้อมูลแล้วก็คือ
ให้ข้อมูลอืม
ตอนเริ่มงานเนี่ยเขาก็จะมีคล้ายๆเหมือนเป็น short film ให้ทุกคนเนี่ยต้องดู
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอบคำถามเป็น quiz เล็กๆประมาณสิบข้อยี่สิบข้อ
ต้องทำข้อสอบด้วย
อืม
ใช่จนแล้วก็ต้องให้ได้ร้อยเต็ม
ค่ะ
แล้วก็ได้เบอร์ใบ certificate แล้วถึงจะแบบว่า อ่ะ เรารับคุณเข้าทำงานแล้ว
เหมือน
ก็แสดงว่า
อะไรเงี้ย
อบรมเรื่องความปลอดภัยและ
รอบคอบ
ใช่แล้วก็มีเอ่อ Zoom session ที่
สุขภาพอะไรประมาณนั้น ค่ะ
อบรมทุกแบบสิบห้าวันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้ทุกคน
อืม
อืม
เข้าใจตรงกันว่ามันต้องใช้ชีวิตอย่างนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
โอ้แล้วแล้วแล้วตอนนี้คุณกวางฉีดวัคซีนหรือยังคะ
ฉีดแล้วค่ะ
ฉีดที่อเมริกา
ค่ะค่ะ
ถูกไหมคะ
ขออนุญาตถามได้ไหมคะ ตัวไหนคะ
จอห์นสันค่ะ
<chuckles> อ๋อ Johnson ทำไมถึง
ค่ะ
ทำไมเราถึงได้ Johnson เขาให้เลือกไหมคะมีให้เลือกไหมคะ?
เลือก เลือกเองค่ะ ช่วงแรกๆรู้สึกคนจะไม่ได้เลือก เพราะว่ามันช่วงแรกที่เขาฉีดให้เฉพาะเอ่อคนที่ทำงานในในแพทย์พยาบาล แล้วก็คนที่เป็นอาจารย์ครูอะไรเงี้ยค่ะช่วงแรกคือวัคซีนมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเขาก็เลยไม่ได้ไม่ได้เลือก
ค่ะ อืม
แต่ว่าช่วงที่เราได้ถึงคิวที่จะฉีดเนี่ยมันเลือกได้แล้ว ก็เลยเลือกเป็นจอห์นสันเพราะว่ามันฉีดเข็มเดียว
อือ ๆ
กระบวนการในการที่เราจะเข้าไปฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะเพราะว่าอย่างเราเราไม่ได้เป็นพลเมืองของเขาแต่ว่าเราเสียภาษีในฐานะคนทำงานนะคะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เราต้องไปยื่นเขาไหมคะเราต้องไปลงทะเบียนเราต้องไปอะไรยังไงคะ
ก็คล้ายๆลงทะเบียนนัดหมายมากกว่า นัดหมายการฉีดวัคซีนก็คือลงได้ในเว็บไซต์
ค่ะ
หรือถ้าเกิดใครที่ไม่สามารถเข้าถึงเว็บไซต์หรืออินเทอร์เน็ตได้
ค่ะ
ก็สามารถโทรไปได้เป็น call center ซึ่ง call center เนี่ยคือเขาก็นั่งอยู่หน้าคอมในเว็บไซต์เดียวกันนั่นแหละ
อื ม
แล้วก็อ่านให้เราฟังแบบถามชื่อกรอกข้อมูลแล้วก็อ่าน
อืม
ความยินยอมในการฉีดให้เราฟังแล้วเราก็เหมือนแบบติ๊กถูกไปอะไรเงี้ย
จริงๆแบบโทรดี เพราะว่าแบบบางค่นไม่ถนัดที่จะใช้
ใช
ใช่ใช่ใช่
อินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะหรือว่าผู้สูงอายุหรือว่าผู้เขาเรียกนะคะ
อือฮึ
ผู้พิการทางสายตาก็
อือฮึ
สามารถที่จะโทรศัพท์มาจองวัคซีนได้ง่ายขึ้นแ
อือฮึ
อืม
สดงว่าอเมริกามีสองทาง คือทั้ง
มีสองทาง
เว็บไซต์และโทรศัพท์
ใช่
อืม
ในช่วงที่เราฉีดนะตอนนี้รู้สึกเหมือนจะเดินเข้าไปฉีดได้เลย
เดินสามารถเดินเข้าไปฉีดตามที่
อ๋อ
ตามที่ร้านขายยาได้เลยตอนนี้
อืม
ตอนนี้เขาฉีดที่ร้านขายยา
คือตอนนั้นก็ฉีดที่ร้านขายยาเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องจองไปก่อนเพราะว่ามันเหมือนเขาให้จำกัดว่าคนช่วงนี้ก่อนแล้วก็อายุช่วงนี้แล้วก็อายุช่วงนี้คือตอนนั้นยังไม่เปิดกว้างขนาดนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าทุกคนใครก็ได้สามารถเดินเข้าไปฉีดได้เลยเพราะเขารณรงค์ให้คนมาฉีด
อ๋อค่ะ อืม
ก็เห็นมี มี มีข่าวว่าอเมริกาเปิด เปิดประเทศ แล้วก็รณรงค์ให้คนเข้าไปฉีดวัคซีนได้
ค่ะ
อือฮึ
อย่าง ขอสอบถาม อย่าง เอ่อ Robinhood หรือใครก็ตามที่เป็นพลเมืองลักลอบเข้าเมือง
อืม
เงี้ยค่ะ
อา
เขาจะได้รับสิทธิ์พวกนี้ด้วยไหมคะ?
ได้เดินคือเขาตอนนี้คือเขาไม่มาเช็คว่าเขาไม่มาเช็คทางการกฎหมายค่ะคือใครก็ได้เดินเข้าไปฉีดได้เลย
อืม
อืมเพราะเขาเหมือนมันเป็นความปลอดภัยมากกว่ามากกว่าจะมาเช็คว่าใครผิดใครถูกตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วความรู้สึกตอนไปฉีดเป็นยังไงบ้างคะ?
ตื่นเต้นแล้วมันก็แบบเหมือนแบบเพราะว่ามันล็อกดาวน์มานานเนาะปีหนึ่งพอฉีดเสร็จเนี่ยมันก็เลยรู้สึกแบบขอบคุณเจ้าหน้าที่พยาบาลขอบคุณคนที่
ค่ะ
set up งานแบบให้มันการฉีดง่ายเพราะว่ามันใช้เวลาฉีดแค่สิบห้า สิบห้านาทีคือเดินไปถึง site ที่ฉีดแล้วก็เขาเช็คประวัตินิดหน่อยดูชื่ออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ฉีดให้ข้อมูลว่าฉีดแล้วอาจจะมีผลข้างเคียงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ฉีดเสร็จแล้วก็เดินมารอนั่งรออีกสิบห้านาทีระหว่างนั่งรอก็มีแบบดนตรีให้ฟังมีน้ำให้ดื่มอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โ
โอ้โฮ <chuckles>
แล้วก็เสร็จแล้วก็เดินออกคือทั้งหมดเดินเข้าและเดินออกคือใช้เวลาสามสิบนาที
ฮ ค่ะ อืม แล้ว
อืม
อืม
มีอาการข้างเคียงจากการที่ฉีดวัคซีนไหมคะ?
ก็เหมือนคล้ายๆฉีดวัคซีนทั่วไปก็คือเหมือนมีไข้อ่อนๆอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้รุนแรง
อย่างเงี้ย อยากถามต่อเลย เพราะว่าจริง ๆ แล้วมีคนพูดว่าการฉีดวัคซีนพวกเนี้ย เรามีค่าใช้จ่ายไหมคะ ของ ของทาง ทาง ทางอเมริกา?
ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะไม่มีค่าใช้
ก็คือฟรี
ฟรีเลยกับเอ่อตรวจโควิดก็ฟรีเพราะว่าช่วงที่มันพีคมากๆปีที่แล้วเนี่ยแล้วเขารู้ว่าการที่จะหาการที่จะหยุดได้ก็คือต้องรีบเช็คก็คือใครที่รู้สึกว่าอยากจะไปเช็คหรือใครที่รู้สึกพารานอยว่าจะติดหรือเปล่าก็เดินไปได้เลยเขาก็ตรวจให้ได้ฟรีหมด
ฟรี อืม
อืม
อืมไม่ว่าจะมีประกันหรือไม่มีประกันอืม
อืม ดังนั้นแสดงว่าภาษีที่ใช้ก็ คัฟเวอร์ กับคนที่ถึงแม้จะไม่ทำประกัน ก็ ก็ได้รับด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่
อืม
ก็เราเห็น ได้เห็นภาษีแบบที่กลับมาเต็มๆ
ใช่
ถ้าไม่อยากพลาด อย่าลืมกด subscribe กดแจ้งเตือน และถ้าชอบรายการของเราก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ